ลองมาดูอีกรอบ เออบอมบอม เพื่อนเรามันลง เพื่อนเรามันลงวิดีโอให้ไหมครับ
ก็ถ้ายิ่งนานๆก็จะยิ่งเยอะ
แต่แต่ทีนี้ มัน มันยังหน้าจอ เอาโทรศัพท์เลย
ก็ถ้าเป็นจัมโบ้ก็ยังใช้เกือบนาที
มาซ่อม สอกไป แต่ว่าอีอีเวอร์ชันหนึ่งมันเข้าได้ ไอไอตัวนี้คือเราเอามาจากฮาร์ดดิสก์ external ตัวเก่าที่บอมเคยเห็นนะ ทำไงดี
โอ้ยโอ้โหเด้อไม่ค่อยได้ลงเกมปกติเราเล่นแต่เกมออนไลน์
ไม่ไม่มันรู้สึกว่าจะมีโปรแกรมที่ ที่แก้ไขได้แก้เกมเด้งอะไรแบบนี้